สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเป็น Day 4 หรือว่าวันสุดท้ายที่เราจะท่องเที่ยวที่เมืองเซี่ยงไฮ้กันแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บตกถ่ายรูปสวยๆในเมืองเซี่ยงไฮ้กัน
เบื้องหลังการถ่ายครับ
และวันนี้เราก็จะเดินทางโดยรถตีตี้หรือว่าแท็กซี่ผ่านแอป ซึ่งในคลิปนี้เราจะมีวิธีการใช้งานมาบอกทุกคนด้วย แล้วเราก็ไปดูไฟที่เดอะบันที่เขาบอกว่าถ้ามาถึงเซี่ยงไฮ้แล้วไม่มาดูไฟแบบนี้ ไม่มาเห็นไฟจากหอไข่มุกแบบนี้อย่ามาดีกว่า และนี่ก็คือวันสุดท้ายที่เซี่ยงไฮ้กับบรรยากาศดีๆ ความทรงจำดีๆ ของครอบครัวของเรา ว่าแล้วไปดูกัน
เวอร์ตอนนี้เราอยู่ในห้อง Day 4
Day 4กับรีวิวห้องยังไม่ได้รีวิวห้องเลย ตอนนี้ที่เราอยู่คือชื่อว่ากองปานิวหรืออ่านว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้นะ มันเป็นภาษาจีนที่เป็นภาษาจริงๆมันเป็นภาษาอังกฤษแหละ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาที่เราอ่านอาจจะอ่านว่าคอมปานายคอมปานิวอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็ไม่รู้กันนะ
กองปานีน
ก็แล้วแต่คนว่าจะอ่านว่าอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ถนนมิดเดิลหัวไห่โรดจุดที่เรามาก็บรรยากาศข้างหลังเนี่ยเห็นไหม
ห้องพักดีมาก
สวย
เนาะ
ในราคานี้
เป็นสไต ล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดหน่อย
แต่ว่าเราจะไม่ได้พาทุกคนรีวิวนะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการรีวิวสถานที่หรืออะไรให้ใครทั้งสิ้นนะ อันนี้แค่จะบอกเฉยว่าที่นี่ดีใครอยากรู้ว่ามันดียังไงก็เข้าไปในเว็บไซต์หรือเข้าไปดูใน trip.com ก็ได้ว่ามันยังไงแบบไหนนะครับ ก็นี่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บในสถานที่ต่างๆ ซึ่งตรงไฮไลท์ขึ้นไว้ก็คนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่าไปที่ไหนบ้าง เพราะตอนนี้ที่เราถ่ายคลิปเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปที่ไหนบ้างและได้อะไรแบบไหนบ้างเนาะ
โอเค
คนดูได้เห็นก่อนเราอีกเพราะคนดูจะได้เห็นไฮไลท์ตอนเริ่มต้น
อือฮึ
ของคลิปไปแล้ว
ใช่
แต่ว่ารายละเอียดจากนั้นจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปตามดูกัน
โอเค
กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ช่อง
ฝากเพจด้วยค่ะ
TikTok ด้วยใช่ไหมเต้นหนึ่งทีโชว์ก่อน
จะ เพลงอะไร
โยกโยกหน่อยโยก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 เบาๆอีหยังวะ <laughs> โอเคไปติดตามดูกัน let's go และนี่คือสถานที่แรก สำหรับน้องพากับมามาได้อะไรมาลูก
ได้กินสักที <laughs> อ่ะน่าจะเป็นเหมือนชา
อะไร เฮ้ทีทำอะไรมาน่ะ
เออ ชานมชีสไหมอะ
หน้าตายังกับโดนขอ
ชื่อไทยก็คือ ชานมชีสไหม ชาน
ชานมชีส
มชีสไหม
ไหนเย็นไหม
นิดเดียว
ไหนรีวิวเลยครับ
รู้เลยว่า
เห็นไหมแล้วนี่ก็คือความเป็นเซี่ยงไฮ้เห็นไหมครับแม่งไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ
อันนี้ราคาสนนอยู่ที่19หยวน ประมาณ
เกือบ100 บาท
60 19หยวน 100 เกับ 100
9 8 90 บาท95 บาท
มันหอม
อร่อย
ขอชิมบ้างดิ
มันปลาน่าจะชอบเพราะมันหวานพอดีเลยอ่ะ
หวานคาราเมล
หวานดี
ชานมไข่มุกชีสไหมเออ ชานมไข่มุกชีสไหมอ่ะ
อร่อย อร่อยมาก
นี่ตรงถนนมิดเดิล หัวหาด ไปกันต่อ แล้วนี่ก็เข้าสู่ช่วงของการซื้อของฝาก อันนี้ของใครเนี่ยตัวเนี้ย
ของหนู
นิกวาย อ๋อแล้วสติทนี่ซื้อให้ใครอะลูก
ซื้อให้เอวา
เอวาแสดงว่าถ้าเอวาได้ดูคลิปนี้เอวาต้องได้ตัวสติทนี้ไปก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็ หวังว่าเอวาจะชอบใช่ไหมคะน้องพาวตั้งใจซื้อให้เลยนะเนี่ยอันนี้
หนูไม่มีด้วยนะอันเนี้ย
บอกสิว่าอันนี้มันทำไมถึงเป็นตัวนี้ทำไมต้องเป็นตัวนี้ลูก
เพราะว่าอันนี้มันไม่มีในไทยแล้วก็มันหายากด้วย
อ๋อไม่มีในไทยหายากด้วยแล้วก็เป็นธีม
ฮาโลวีนด้วย
ฮาโลวีนซึ่งใกล้จะถึง
มันน่าจะมีแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะเพราะว่าฮาโลวีนมันมีแค่เดือนนี้เดือนเดียว
อันนี้น้องพาวเลือกให้เองด้วยนี่ โอเคก็หวังว่าเอวาจะชอบนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่อู่คังแมนชั่น ไปดูกันดีกว่า สถานที่ที่ทุกคนก็บอกกันว่าไม่แนะนำให้มาถ้าไม่ได้อินกับ สถาปัตยกรรมนี้ เพราะว่าคนมหาศาลมาก ซึ่งบอกเลยว่า
อารมณ์เหมือนอารมณ์
จริง ครับ
ฮาราจูกุฮาราจูกุ
เพราะว่าตึกมันอยู่ตรง
หัวเราอยู่บนหัว
หัวเรานี้ใช่ไปข้ามนี้ นี่คือ สถานที่ที่คนมาถ่ายรูปกันมากที่สุด สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นดู เหรอกูจะไปถ่ายรูปตรงไหนล่ะครับเนี่ย จะไปถ่ายตรงไหนให้สวยล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวลองไปเดินดูดิ ช่างเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะงงมากนะครับว่าทำไมคนถึงเยอะมากทั้งๆที่ผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ
นี่เบื้องหลังการถ่ายรูปนะคะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่ เด็กคนนี้นิดเดียว โอเคได้อยู่1 2 โอเค และหลังจากที่เราไปดูมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปต่อกันที่ซินเทียนตี้ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินที่นั่น แล้วก็ไปเที่ยวตอนกลางวันหาที่ถ่ายรูปสวยๆ เขาบอกว่าที่นี่ถ่ายรูปตอนกลางวันก็สวยมากๆ ไม่แพ้ที่ใดเลย แล้วตอนนี้เราก็มาถึงถนน ย่านซินเทียนตี้ มากินเกี๊ยวกุ้ง นั่งรถคล้ายๆรถแกร็บมาเนาะเหมือนแท็กซี่อะมาลงที่ซินเทียนตี้นะครับ ตอนนี้รอต่อแถว1คิว เกี๊ยวกุ้งนี่เขาบอกว่าร้านนี้น่าจะอร่อยมากๆอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวลองชิมกันดู อันนี้เป็นกุ้ง
เอากุ้งไหม
ส่วนนี้จะเป็นหมู เดี๋ยวให้น้องพาชิม ช้อนตัก
ใหญ่มากเลย มันก็ อร่อยอยู่นะ
กับหมูอันไหนอร่อยกว่า
อันนี้อร่อยผมชอบกินกุ้ง กุ้งมันกรุบ
มันกรุบใช่ไหมมันเป็นกุ้งแก้ว
อันนี้พอไหม
ไป เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเนาะ ครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ซินเทียนตี้กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งเมื่อคืนเราก็มาแล้วแหละ แต่เมื่อคืนเรามาตอนเย็นเราไม่เห็น เรามากินข้าวที่นี่ แต่วันนี้เรามาซ้ำอีกทีนึง แต่เป็นตอนกลางวันก็จะได้อีก feeling หนึ่งนะครับ ดูข้างหลังจะเป็นอิฐแบบดำๆมีสไตล์ยุโรปเห็นไหม มีความแบบ ประมาณหนึ่งแล้วกันจะเรียกว่าอะไรจะหรูก็หรูจะ แตกต่างก็แตกต่าง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปที่นี่เล่นกันอีกสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ นี่คือบรรยากาศโดยรวม สองข้างทางก็จะมี ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาท่องเที่ยว เดี๋ยวเราไปหามุมสวยๆถ่ายรูป กันดีกว่า
เบื้องหลังการถ่ายครับ
1 2 1 2เราได้รูปที่ต้องการแล้ว แล้วก็เหนื่อยมาก แวะร้านเค้กชื่อร้านว่า
เพนนินซูล่า
Peninsula
เป็น
Peninsula อะไรสักอย่าง
น่าจะเป็นของโรงแรมในเครือเพนินซูล่าแต่ว่ามันจะมีธีมมัฟฟินอะกระต่ายมัฟฟินอะ กับหมีแบร์
กระต่ายมัฟฟี่กับน้องหมีที่เป็นของแบบนี้อยู่แล้ว
เท็ดดี้แบร์เท็ดดี้แบร์
นั่นแหละก็
เท็ดดี้แบร์
เดี๋ยวจะแวะพักผ่อนที่ร้านนี้ กินอะไรสักหน่อย กินเค้ก กินกาแฟ กินอะไรกันสักก่อนเนาะ
หนูจะกินไอติม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตะลุยที่
ไม่แน่ใจว่ามี
หนานจิง ต่อ แล้วก็จะซื้อของฝากทุกคนด้วย แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไป East หนานจิงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ บอกทุกคนว่าวิธีการเรียกผ่านตีตี้เนาะหรือดีดีนะนี่นะครับเข้าไปที่ Alipay ตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดไปที่ดีดีนี่หรือที่คนจีนเขาเรียกว่าติติทราเวลนะครับนี่ ติติทราเวลแล้วคราวนี้เขาจะทำการโหลดที่อยู่ของเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ แถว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 จู restaurant เราก็จะ locating คือ locate ตำแหน่งของเราก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ where to กดไปเลย east e a t s e a s t วะ e s t east นี่ east หนานจิง road นี่กดเข้าไป แค่นี้ก็จะขึ้นมาเลยนี่ 15.9 หยวน 16 หยวนเลือกเลยเราเลือกแบบรวดเร็ว Economy ไปเลยกด confirm ตั้ม เรียบร้อย 16 หยวนประมาณ 16 หยวนก็ประมาณเกือบ
80 บาท
80 บาท คราวนี้เขากำลังทำการค้นหาให้เราอยู่ แต่ว่าเราจะต้องเดินไปรอตรงนี้นะ ก็รอแป๊บหนึ่งให้เขาค้นหา แท็กซี่ให้เราตอนนี้ได้แล้วเป็นทะเบียน 3719 ใช้เวลาในการรอประมาณ 5 นาที นี่ประมาณ เดี๋ยวประมาณ 3 นาทีแล้วเขากำลังมาวนมารับเรา 3719 สีดำไปรอตำแหน่งที่บอกไว้ก็คือตำแหน่งนี้เราต้องเดินไปอีกนิดนึงไปทุกคนเดินไป วิธีการก็จะง่ายนิดเดียวแค่นี้ไปเดี๋ยวเราเดินทางไป East หนานจิงลู่หรือถนนหนานจิงกันเลยดีกว่า เขาบอกว่านี่อีก1 นาที ทำไมนะหม่า
บอกว่ายอมใจ
ทำไม
การจราจรที่นี่นิดนึงฉันอยากจะกลับรถตรงไหนฉันก็แค่เบรกแล้วก็หันหัวเลี้ยวกลับได้เลย
เขาบอกว่ามีกฎจราจรเอาไว้บังคับประชาชน ไม่ได้บังคับรถ คือทางม้าลายเนี่ยคนต้องหยุดแต่รถไม่ต้องหยุดก็ได้
คืออะไรอะทางม้าลายคนต้องอยู่คนต้องเดิน
เยอะไหมอีกหน่อยมันระหว่างนี้จะได้ไม่โดนรถตำรวจ
ถึงแม้ว่า
หนู
ถนนเส้นนั้นจะแคบนิดเดียวไม่สามารถกลับรถได้ก็สามารถแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กฉันจะกลับตรงนี้
มีกฎจราจรไว้บังคับประชาชนกูโคตรงง
พูดถึงบ้านเรานี่แบบสุดนะคือแบบถ้าเลยที่กลับรถไปอีกเป็นกิโล
นี่ครับ รถที่เราเรียกมาแล้ว นี่แค่นั้นเองไหมไป East หนานจิงลู่
เจอกันค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับรถที่เขาให้บริการแบบนี้ผมว่า ทั้งเดินทางง่าย สะดวกและราคาไม่แรงอันนี้เหมาะมาก Welcome to Nanjing Ru
มันไม่ใช่อันเดิมที่เราเดินนะวันนั้นอะ
นี่
อันนี้หรอ
อันนี้แต่อาจจะยังไม่ถึงจุดที่ตรงนั้นหรือเปล่า ตรงนั้นเรายังไม่ได้ข้ามถนนไงหรือเปล่า
เออใช่มันเป็นอีกฝั่ง
อันนี้มันคืออีกฝั่งนึงซึ่งอยากจะเดินฝั่งนี้อยู่เหมือนกันนะ
และ
ครับ นี่เรามาดูวิถีชีวิตของที่นี่ดูมอเตอร์ไซค์คันนี้มอเตอร์ไซค์คันนี้
ขับฝ่า
ดูมอเตอร์ไซค์คันนี้
你不
เชี่ยนี่เซี่ยงไฮ้หรือเวียดนามวะเนี่ย
หนักกว่าเวียดนามอีก
ดู ไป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 
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าเจออะไรแจ๋วๆเดี๋ยวจะตัดภาพมาให้ชมกัน ตามสไตล์ที่เรามากับลูก สุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบที่มินิโซแลนด์โหแต่สาขานี้สุดยอดมากครับทุกคน
อลังการมากเลยอ่ะ
มิโซแลนด์สาขานี้ใหญ่
ตื่นตาตื่นใจเด็กมากอ้าวเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าไปข้างใน สุดยอดครับที่นี้ เยอะมาก ของเยอะมากใช่ไหมไม่ใช่คนเยอะมากโอ้โหตาย อ๋อแต่ของก็เยอะมากแหละ
Your smile lit up like a sunrise glow.
ทุกคนในระหว่างที่เรากำลังเดินอยู่ก็เจอ เขากำลังแสดงไวโอลินบนตึก
การแสดง
เห็นไหม ก็เพราะดีแต่เราไม่อินไปต่อ
เราไม่เอ็นกับไวโอ
นี่ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ M&M Store มาทำอะไรตรงนี้มันมีอะไรอะลูกบอกปะ
มากด M&M อยู่ข้างบน
อ๋อเหรอ พาไปดิพาไปกด M&M ไป Great Wall of Chocolate
อะไรมัน
มันคืออะไรกันเนี่ยคือให้ทำอะไรครับเนี่ย
ก็คือช้อปปิ้งเองจะกดสีอะไรก็ได้
เหรอ ได้แล้ว
สีไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
กดได้ทุกอันน่ะ
อยากกินอะไรกด
กดยังไงอ่ะอ๋อพอละ <laughs> อย่างละนิด <laughs> ไหนดูดิเออเอาไปสีอื่นอีก
ก็อยู่ที่ว่าเราจะกดได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเขาจะคำนวณมาให้ว่าของเราอะเท่าไหร่88หยวนก็ประมาณนี่เขาบอกอยู่นี่ครับว่าเนี่ย100 กรัม 35.20 หยวนนี่ ก็เดี๋ยวให้น้องพาวกดให้สนุกไปเลย เป็นไงบ้างคะนี่
ใหญ่มาก
ฮะ
อ้วนเลย
โอเคไป และนี่คือร้านขายปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้ครับเขียนว่าอะไรไม่รู้นะ ดูคนขายมันมาก แต่ไม่มีคนซื้อ ก็อีกมิติใหม่ในการขาย ปลาหมึก ย่างแน่เลย นี่แล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงโซนที่เป็นร้านอาหารที่ คนชอบมารีวิวกันมากที่สุดนะครับ สำหรับคนที่ชอบมาพักอยู่ที่โรงเรียนจินเจียงอินในอีสต์หนานจิงอ่ะจะ ต้องมากินอาหารแถวนี้ซึ่งเขาบอกว่าเป็นอาหารที่คนไทยมากินเยอะมากที่สุด
เพราะมันมีร้านชื่อไทย
แต่ยังหาร้านนั้นไม่เจอ เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนู้นหน่อยไป นี่ครับร้านที่ คนไทย ต้องมาแน่นอน เพจเที่ยวเองเซี่ยงไฮ้แนะนำสมาชิกเพจเที่ยวเองเซี่ยงไฮ้ลด 10% ซึ่งเราก็อยู่ใน
เที่ยวเองเซี่ยงไฮ้
ใช่เราก็อยู่ในสมาชิกนี้เหมือนกันนะ แต่เราจะกินไหม
กินไหม
เนี่ยถ้าจะกินอยากกินต้มปลาผักกาดดองนะ
เอา
อ่ะเดี๋ยวลองไปกินกันดีกว่า ร้าน เพจเที่ยวเองเซี่ยงไฮ้แนะนำ very good ไปเข้าไปกินกัน คราวนี้น่าจะง่ายหน่อยเพราะว่าสั่งง่ายแล้วก็ได้กินต้มที่อยากจะกินด้วย
พักก่อนไหม แค่นี้ก่อนนะ
ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ด้วยความที่เรารีบกินจัด ก็เลยลืมถ่าย แต่ตอนนี้ น้องพาวอิ่มไปแล้วตาเปลือนะเนี่ยอิ่มไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อย
หนูกินอะไรได้
กินเป็นอันนี้แล้วก็อันนั้นกินปลาไปแบบประมาณหนึ่งชิ้น
อันนี้ก็กินปลาไปอ่ะ
กินปลาไปหนึ่งชิ้นไม่มีก้างแต่ว่าจริงๆมันมีก้าง ก็เลยหยิบถูกชิ้นแล้วก็กินอันนี้ไป
แล้วก็มีข้าว
สามอย่าง แต่ว่าที่กินเยอะที่สุดคือข้าว
อร่อยไหมล่ะ
หมูว่าเผ็ด
แต่
กินได้
อ๋อแต่กินได้โอเค
แล้วก็อันนี้ไม่เผ็ด
รวมๆแล้วก็คือรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
กินได้นะ
อร่อย
เป็นรสชาติที่แบบว่า
อาหารจีนที่รสชาติ
เข้าใจ
แล้วเข้าใจ
ปากคนไทย
เข้าใจปากคนไทย
มันมีแบบ เผ็ดเปรี้ยวหวานอ่ะ มันไม่ได้แบบจืดหรือเค็มหรืออย่างเดียว
ใช่ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่มานะก็แวะมากินร้านนี้นะครับ
โอ้โหกินโชว์กล้อง
ดูง่ายพอเจออยู่ในอีสหนันจริงอ่ะ ร้านไหนไม่รู้คิดว่า ร้านที่มีชื่อภาษาไทยเขียนว่าเพจเที่ยวเองเซี่ยงไฮ้แนะนำอ่ะ
ใช่เลย
ใช่เลย
ใช่เลยมีสองร้านเอ้ยมีสองห้องที่นั่นก็คือห้องนี้กับอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูก็เป็นสีเขียว
โอเคก็เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู เดอะบันแล้วก็หอไข่มุกตอนกลางคืนกัน
สวยมาก
5:30ตอนนี้มืดแล้วนะครับข้างนอกอ่ะ 5:30อ่ะ แต่ว่าไฟยังไม่เปิด กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสนนราคาทั้งหมด168หยวนสั่งไปกี่อย่าง
168หยวนค่ะ
ใช่สั่งไปกี่อย่างทั้งหมด1 2 3 4 อย่าง
4 อัน เนาะ อย่า
ที่แพงสุดก็น่าจะเป็นต้มปลามั้ง58 หยวนอันนี้
โอ้แล้วก็ไม่กินด้วยนะเรา
58หยวน5 6 30ประมาณเกือบ300บาทเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วมัน168แล้วถ้าเป็นคนไทยลด 10% ลดไป 16.8 เหลือ ประมาณ151หยวนที่เราจ่ายไป151หยวนเท่ากับ
750 780
5
แล้วถ้าเป็นคนไท
ประมาณ 700
ยลด
750
ประมาณ760อะ760
ประมาณ700กว่าบาท
โอเคแล้วถ้าเป็นคนไทยลด ขอบแล้ว
อิ่มมากแถม ต้องใส่ห่อกลับบ้านด้วยเขา รู้ใจคนไทยมากเลยนะเขาแบบเทคเอา a y กลับบ้านเอากล่องมาให้แบบอย่างดี
ตะเกียบให้พอ
มีตะเกียบให้พร้อมโอเคเลยเดี๋ยวเรากลับไปกินต่อที่ ห้องของเราดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ มืดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เดอะบัน ไปดูไฟ ตรงหอไข่มุกแล้วก็ฝั่งเดอะบันด้วยว่าเป็นยังไงเพราะคราวก่อนเรามาเราไม่ได้ไปตรงนั้น ไปกันดีกว่าจ้ะ ได้อะไรมาลูก
ฝั่งคุณลูกแอบกินไปแล้วนิดนึง
อะไรเหรอ อร่อยไหมเหมือนที่ไทยป่ะ
อร่อย ไม่ได้เหมือน
เพราะว่า
สตรอเบอรี่เขาเปรี้ยวกว่า
อ๋อ
แต่จริงๆมันจะมีอะไรพลาสติกห่อแต่อันนี้ไม่มี
อันนี้ก็คือให้มาเพียวๆแบบนี้แหละ
ให้มาเปรี้ยวๆแบบนี้เลยแต่ว่าที่ไทยเคยกินแบบห่อแล้วจำได้
ไม่ต้องดันขึ้นมาเยอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะร่วง
โอ้ย
กินแทนข้าวอะ
โอเค กินไปเดินไป
ได้แหละ
และนี่ก็คือ เดอะบันครับตอนกลางคืนสวยสุดๆสวยสุดยอด และด้านหน้าคือหอไข่มุก ผมว่านี่น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ที่สุดของทริปเซี่ยงไฮ้ของพวกเราเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยมากจริงสวยกว่าที่เห็นในกล้องอีกเป็นร้อยร้อยเท่า น้องพาว เป็นยังไง
หนาว
น้องพาวหนาวเหรอคะ
สวยไหมลูก
สวย
ดูดิ นู่นเดินไปตรงโน้นไหม
ฟ้าผ่าอยู่ไหนนะ
โอ้อยากจะบอกว่า
ฟ้าผ่า
เห็นด้วยตาเนื้อสวยกว่าเยอะ โอ้แม่ลูกเขาถ่ายกันใหญ่เลย สวยไหมลูก
ตรงนั้นสวยดีนะ
สวยไหมลูก ตรงไหน
สวย
อ่ะพาไปหน่อยพาไปพาไป
ไป
ตอนนี้เรากำลังจะมุด อุโมงค์ใต้น้ำข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งคือข้ามไปฝั่งหอไข่มุก สวยงามอยู่บนรถ เตตี้ เป็นยังไงตอนนี้
หอไข่มุกใกล้มาก
ใกล้แบบใกล้สุดๆ
ใกล้แบบใกล้มากอ่ะ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหม อยู่ใกล้จนเห็นข้างล่างอ่ะ มีตุ๊กตาอยู่ข้างล่างหอไข่มุกด้วย
ไหนป๊าป๊าดูดิป๊าป๊าดูดิอ๋อนี่ไง
ขนาดตะกต่ายตรงนั้นนะคะ ถ่ายรูปแบบว้าวๆกันไปเลย
ตอนนี้ก็อยู่แบบว่า
อุตส่าห์จะไปดิสนีย์ซะหน่อยเข้าห้างแล้วมาลงตรงนี้เลยเจอหอไข่มุกแบบสูงสูงเลย
นี่คือบรรยากาศล้อมรอบ
หอไข่มุก
รอบหอไข่มุก นี่โอ้โห ถ่ายจากข้างล่างครับ
ข้างล่างก็เสียวๆนิดหน่อย ถ้าเป็นพื้นแบบนี้
สุดยอด
ตาย
ใหญ่มาก อยู่ในจอมันดูไม่ค่อยใหญ่นะ
นี่ไงดอก
แต่ว่าโอ้โหของจริงมันใหญ่ใหญ่จนแบบบางที
ของจริงใหญ่มาก
ใหญ่แบบ
ก็กลัว
กลัวมันล้มใส่
โอ้โหใหญ่แบบ
แต่มันไม่ล้มง่ายหรอกฐานมันแบบแข็งแรงมาก
โอ้โหใหญ่แบบใหญ่มากจริงๆสวยงามมากสวยงามมาก ถือว่าเป็นวันที่คุ้มมากเลยจริงๆวันนี้ 1 2
จริงเหรอ
สวยสวยลูก
นี่ทุกคน ตอนนี้ วิวที่อยู่ข้างหลังน้องพาวคือหอไข่มุกแล้วก็มีหอนาฬิกา เพราะตอนนี้เราอยู่ที่
เซี่ยงไฮ้ ดิสนีย์เลยนะหน้าดิสนีย์เลยด้วย
หน้าดิสนีย์เลยจ้า อันนี้เป็นหอนาฬิกา ของหน้าดิสนีย์ช็อป นี่
ไม่ใช่ในดิสนีย์นะ อันนี้เป็นของ
ที่ store ในเมือง
ใช่ในเมืองนะ ไม่ต้องเข้าไปดิสนีย์นะ
น้องพาวจะเข้าไปดูของเล่นหน่อยไหมล่ะ
ได้ใช่ไหม
จะซื้อฝากอะไรให้ใครอีกไหม เดี๋ยวให้น้องพาวเข้าไปดูสักแป๊บหนึ่งละกัน
ก็ลองลองไป
แล้วเดี๋ยวก็ ค่อยไปที่อื่นกันต่อโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวเราจะก็ถ้างั้นไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเราอาจจะ ค่อยมาปิดทริปแถวๆนี้แหละแล้วนะโอเคไหม
โอเค
โอเค และแล้ว Day 4ใช่ไหมลูกวันนี้
ใช่ Day 4ได้จบลงไปแล้ว
จบลงเรียบร้อยแล้วก็น่าจะเป็น Day 4 แล้วก็เป็น last day in Shanghai เนาะ
ใช
ก็เรามาปิด่คลิป ที่หอไข่มุกที่ใกล้แบบว่าใกล้มากๆ
ใกล้แบบใกล้มากๆเลย
อยู่ด้านหลังเราตรงนี้เลยนะ สัญลักษณ์ของความเป็นเซี่ยงไฮ้อยู่ตรงนี้เลย
ใช่ อยู่ข้างหลังเราเลย
ใช่เดี๋ยว recap วันนี้นิดเดียว วันนี้เราได้ไป อู่คังแมนชั่นที่จะเป็นที่ถ่ายรูปยอดฮิต ซึ่งบอกเลยว่า ใครอินก็อินแต่เราไม่อินเนาะมีความรู้สึกว่าคนมันเยอะเกินแล้วก็ไม่ได้สวยไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น
ใช
เสร็จ่แล้วก็ไปซินเทนตี้ไปถ่ายรูปมุมที่พวกเราชอบ แล้วก็กลับมาเก็บ เดินเล่นที่อีสต์หนานจิงลู่หรือ อีสต์หนานจิงโรดแล้วก็คือถนนหนานจิงก็คือถนนที่ ผู้คนให้ความสนใจแล้วก็ยอดฮิตมากที่สุด ก็เดินเก็บซื้อของ
ก็เป็นแถวแถวหอไข่มุกปะ
แถวของแถวเดอะบันที่เราไป
อ่า นี่ ใช่
ก็เสร็จแล้วก็เดินซื้อของแล้วก็จนเย็นแล้วเราก็ได้ไปกินอาหาร ของคนไทย แต่เป็นอาหารจีนที่มีภาษาไทยอยู่ด้วยใครที่ดูคลิปตั้งแต่ตอนต้นๆหรือกลางๆเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือร้านอะไรนะครับ อันนี้มา recap ให้ดูก็น่าจะประมาณนี้แล้วเราก็มาจบสุดท้ายที่หอไข่มุกที่อยู่ด้านหลังเราสวยสุดยอด สวยมากๆ แล้วก็อากาศเย็นดีมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ Day 1 Day 2 Day 3 Day 4ดูจนครบทุกคนนะ
เย็นเนี่ย Day 3แล้วก็ Day 4
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Proudplay ด้วยนะคะ แล้วก็มี TikTok ด้วย Facebook IG นี่คือตรงนี้
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง Proudplay ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ตัวน้อยคนนี้ บอกก่อนทริปนี้เซี่ยงไฮ้สนุกไหม
สนุกมาก
นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ
ก็
อากาศหนาวแล้ว
ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเจ
เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย